คำแนะนำที่ใช่ที่สุดสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่อยากจับเงินล้านจากการสร้างตัวตนทำแบบนี้ครับ รักษาการอยู่กับปัจจุบัน และคลายความกังวล คุณจะต้องฝึกที่จะคลายความกังวลหรือเลิกกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงครับ เช่น คลิปฉันเนี่ยจะมีคนดูหรือเปล่า ไลฟ์สดฉันจะมีคนดูหรือเปล่า เขาจะคิดกับฉันอย่างไร เขาจะพูดกับฉันแบบไหน เขาจะเชื่อฉันหรือเปล่า ฉันจะขายได้หรือเปล่า หรือฉันจะทำเงินล้านจากออนไลน์ได้หรือเปล่า หรือฉันจะไปรอดหรือเปล่าเนี่ย ฉันคิดไม่ออก นั่นแหละครับ มันคือความกังวลต่างๆ ที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอนาคตครับที่ยังไม่เกิดขึ้น การที่เราเนี่ยจะทำความสำเร็จได้ในการสร้างตัวตนอยู่ตรงนี้ตอนนี้ เวลาที่อยู่หน้ากล้องจงบอกตัวเองว่าฉันเป็น star ฉันโฟกัส ฉันอยู่ตรงนี้ แน่นอนครับ เวลาคุณโฟกัสตรงนี้ ตรงไหนก็แล้วแต่ที่คุณโฟกัส พลังงานจะไหลไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณโฟกัสหน้ากล้อง ก็โฟกัสหน้ากล้อง ไอ้ความกังวลในอดีตหรืออนาคตเนี่ยวางลงก่อนครับ แล้วก็เต็มใจที่จะให้โอกาสตัวเองเนี่ยสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ บางครั้งไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คนละเลยที่จะคิดถึงมันครับ คือความกังวลเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์การเงินความรัก อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นจากในอดีตและอนาคต จงเต็มใจที่จะปลดปล่อย ความขัดสนเงินทอง จงเต็มใจที่จะปลดปล่อยความทุกข์ที่คุณเคยเจอ จงเต็มใจที่จะให้โอกาสตัวเองสำเร็จบ้างนะครับ และอยู่กับปัจจุบัน นั่นคือช่วงพลังงานที่คุณมีพลังงานเยอะที่สุด และเวลาพูดคุณเนี่ยในไลฟ์สดในวิดีโอมันจะดีมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์พร้อมกันนะครับ ฉันโฟกัสปัจจุบัน เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันได้เมื่อไหร่ครับ การพูดจะดีมากขึ้น ความกังวลจะน้อยลง และเมื่อคุณเผชิญหน้านะครับกับความจริงที่เรียกว่าฉันอยู่ตรงนี้ ความกลัวจะค่อยๆ จางหายไปครับ ทุกความกลัวจะหายไปด้วยความปรารถนาที่มากพอโอปป้าอิสานมาสโกต NLP สวัสดีครับ